สวัสดีครับผมเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ ครับวันนี้ก็มีคั้นกะทิหัวจรวดอีกแล้วนะครับผม ของลูกค้าที่สั่งไว้นะครับผมวันนี้มีมา3ตัวนะครับ เป็นเกลียวเลสนะครับผม ไม่ใช่ครับขอประทานโทษครับผมเกลียวทองเหลือง เกลียวทองเหลืองหมดเลยนะครับผมเป็นรุ่นสเปคปกตินะครับ นี่ครับผม ถ้าเป็นตัวนี้งานรับประกันครับผมงานสวยครับ รับรองครับผม ตัวเล็กนี่ผมจะขายอยู่ที่ณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 37,000 นะครับ 37,000 ตัวเล็ก คือตัวนี้ นะครับผม และตัวใหญ่เนี่ยผมก็ขายอยู่ที่ 49,000 นะครับผมเพราะช่วงนี้ ของบางอย่างก็ราคาขึ้นครับพร้อมมอเตอร์นะครับ ของมิตซูนะครับมอเตอร์มิตซูอย่างดี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กครับผม ที่นี้คือมีเจ้าของหมดแล้วครับช่วงนี้ต้องจองนานมาก มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม หรือว่าเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อไว้นะครับโทรสอบถามได้เลย หรือเข้าไปที่เพจได้นะครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพ search ไปใน Google ก็ได้ครับ หรือว่า search ไปใน Facebook ก็ได้ครับ หรือว่า Line YOYOZAKAK นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ